Ultraman Omega ตอนที่ หนึ่ง ดูจบกันไปแล้วสินะครับ เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหม และในคลิปนี้ผมจะมาพูดความรู้สึกหลังดู Ultraman Omega ตอนที่ หนึ่ง กันนะครับ ก็บอกตามตรงจากใจเลยนะ เปิดมาได้เรียบมากเลย ถ้าเทียบกับซีรีส์ก่อนหน้าอย่างอาร์คหรือเบลซ่าเนี่ยโอเมก้าเปิดมาได้จืดมาก คือมันไม่มีอะไรน่าจดจำเท่ากับ สอง เรื่องก่อนหน้านี้ครับไหนๆก็ไหนๆมาพูดถึงฉากที่มันน่าคุยกันดีกว่า ฉากแรกกับฉากที่ต่อสู้กันในรังไคจูสักแห่งหนึ่งนั่นแหละ เป็นฉากที่ ซี จี ลงทุนมาก คือแบบสวยมาก ถามว่าในฉากเนี้ยมันมืดไหม ผมว่ามันก็มืดแหละ แต่มันพอดีนะ แล้วเท่าที่ดูนะไอ้ความมันทั้งหมดมันมาอยู่ในฉากนี้หมดเลยอะ ฉากต่อมาคือฉากเปิดตัวพระเอก บอกเลยว่านี่คือพระเอกอุลตร้าแมนที่แม่งเอ๋อมาก เอ๋อแดกเลย ไม่เคยเห็นพระเอกอุลตร้าแมนคนไหนที่มันเอ๋อได้ขนาดนี้มาก่อน คือรู้ว่าความจำเสื่อมใช่ แต่ไม่คิดว่าแม่งจะเอ๋อได้ขนาดเนี้ย คือจำอะไรได้บ้างก่อน แล้วก็การกระทำนะ แม่งโคตรโจรเลย บุกรุกบ้านคนอื่น ขโมยอาหารเขา แถมยังไปหยิบของในบ้านแบบไม่ขออีก โคตรหน้าด้านอ่ะ บอกตามตรงโคตรสงสารเจ้าของบ้านมากเลย ในชีวิตจริงเจอเงี้ยต้องแจ้งตำรวจแล้วนะ ในเรื่องก็เหมือนจะแจ้งแต่ยังก่อนเพราะไคจูแม่งบุก แล้วก็สงสัยอย่างหนึ่งตอนพระเอกมันมาที่โลกเนี่ย มันเปลือยไม่ใช่เหรอ แล้วมันรู้วิธีใส่เสื้อผ้าได้ไงวะ แล้วเสื้อที่ใส่อ่ะแม่งของเจ้าของบ้านหรือเปล่า ถ้าใช่นี่คือแม่งขโมยยันเสื้อแล้วนะเฮ้ย บอกเลยว่าพระเอกเรื่องเนี้ยไม่เหมือนพระเอกอุลตร้าแมนเรื่องไหนแน่นอนครับ เพราะแม่งเปิดมาก็เออแล้วอะจะบอกว่าตอนที่หนึ่งแม่งโชว์ความเอ๋อของพระเอกเลยก็ว่าได้อะต่อมากับฉากแปลงร่างก็รวดเร็วดี แต่ไอฉากตอนแปลงร่างอะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเซนไตมากเลยนะ ไอฉากที่จากร่างคนเป็นร่างอุลตร้าแมนอะเหมือนมากเลย แล้วก็ฉากขยายร่างมันจ้าซะเหลือเกิน นี่ขนาดผมลดแสงจอแล้วนะ มันยังแสบตาอยู่เลยเนี่ย ฉากต่อสู้คือเร็วมาก คือแบบฮะจบแล้วเหรอ อย่างนี้เลยครับ คือแบบมันจบง่ายไปหน่อยอะแค่เอาสลักเกอร์ฟันแล้วก็ไคจูแม่งตายเลย แล้วก็ไม่น่าเชื่อไคจูไม่ระเบิดครับ นี่อาจจะไม่ใช่ครั้งแรก แต่ก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะ ที่ไคจูไม่ไม่ระเบิดตอนตายอ่ะ ก็นะ ไม่ได้ปิดฉากด้วยลำแสงนี้นะ เข้าใจได้ และในตอนจบพระเอกแม่งก็จำได้สักทีว่าตัวเองชื่ออะไร แล้วก็บอกว่าตัวเองชื่อโอเมก้า แล้วก็จบเลย จบแค่นี้ และสุดท้ายเพลงเปิดก็ถือว่าโอเค เพราะดี แต่ตัว เอ็ม วี ยังไม่มาก็ต้องรอดูสัปดาห์หน้าแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกับ Ultraman Omega ตอนที่หนึ่งกันบ้าง ชอบหรือไม่ชอบ หรือว่ายังไงก็เมนมาได้เลย และถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ